สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำสลามสูตรนิ่มนะคะ ไปดูอุปกรณ์กันเลย แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ อย่างที่หนึ่งภาชนะสองใบ อย่างที่สองช้อนสองคัน อย่างที่สามไลบอนเอ็กนะคะ เราแนะนำให้เป็นไลบอนเอ็กนะ ถ้าเราจะทำสีใส แต่วันนี้เราก็จะทำสีใสอยู่ดีอะ วันนี้เราจะทำเป็นสีขุ่นนะ แต่ว่าเราจะใช้ไลบอนเอ็กเพราะเรามีแต่กาวขุ่นนะ อย่างที่สี่จะเป็นครีมอาบน้ำนะคะ อย่างที่ห้าน้ำเปล่า อย่างที่หกกาว เอ โอ ที เอ้ย ที โอ เอ ค่ะ อย่างที่เจ็ดบอแรกนะคะ ครั้งนี้เราจะไม่ใช้เป็นน้ำยาทางร้าน
Stop.
นะคะ ใครจะสั่งก็สั่งได้นะ อย่างที่แปดจะเป็นสีและกากเพชรนะ แล้วแต่ว่าใครจะใส่สีหรือกากเพชรก็ได้นะคะ โอเคค่ะ อุปกรณ์ก็ครบแล้วนะคะ แปดชิ้น แล้วก็ขาดที่เก็บด้วยนะคะ จะเป็นที่เก็บสลาม โอเคค่ะ เราไปดูการทำกันเลยนะคะ
แปดสิบหนึ่ง
นี่นะคะ เราก็จะใส่กาวลงไป ใส่กาวเสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่กาวเสร็จแล้ว แค่นี้พอ เราก็ใส่กาวแค่นี้พอนะคะ อย่างต่อไป เราก็จะใส่ เลมอนเอ็ก ใส่ลงไป สองช้อนนี้ก็พอ แต่ว่า แต่ว่าถ้าใครเป็นช้อนแบบนี้ก็ใส่ไปแค่ช้อนเดียวพอ
เป็นอะไรอ่ะเงียบเลย
มีความสุขอะครับ ก็คนมีความสุขก็ถึงยิ้มได้ใช่ไหมครับ
แล้ว ทำไมนิ้วถึงมีความสุขอะคะ
ตอนคนเสร็จแล้วค่อยมาดูนะคะ โอเคค่ะ ก็คนเสร็จแล้วนะ มีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ คนเสร็จแล้ว ใส่เลมอนเอ็กซ์ แล้วเราก็จะใส่คิบุสึเข้าไป ไม่ต้องเยอะมาก ใส่ไปสองปื้อ ของเรามันจะหมด ต้องบีบ พอแล้ว คนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ เราก็จะเอาถ้วยมาถ้วยที่หนึ่งไว้นะคะ แล้วก็ใส่บอแรก
ซี่ไง คุณต้องเปิดใจกว้างกว่านี้ ที่คุณน่ะ
บอแรก
ของดึกๆดื่นๆไม่ว่าอะไรคุณเลย ผมแค่ซื้อของให้พี่เขานิดเดียว
แล้วแต่นะว่าเราจะใส่เท่านี้เดี๋ยวเราจะใส่เท่านี้
เกียรติคุณถึงชวนคุณมาด้วย จะไม่พอใจอะไรอีก
แล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไป น้ำยาทำสลามทางร้านเราก็ทำได้นะ แล้วแต่ว่าใครจะสั่ง บอแหลกด้วย เอาไม่ต้องตวง เดี๋ยวคนน้ำยา คนบอแหลกกับน้ำเปล่าเข้ากันแล้วค่อยมาดูนะคะ นี่นะเราก็คนเข้ากันแล้ว คนเข้ากันแล้วนะจะแบบนี้ โอเค แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลย นะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เข้าไป หนึ่งช้อน หนึ่งสองช้อนแล้วกัน
หูฟูอยู่ไหนอ่ะ
โอเคค่ะ คนเสร็จแล้วค่อยไปดูกันนะ นี่นะคะ ก็ได้เท่านี้แล้ว คนมาที่คนนะคะ เดี๋ยวเราจะมานวดกัน
แต่หลอกผมไม่ได้หรอก ถ้าคุณยังไม่เลิกยุ่งกับไอ้นุสามีคุณรู้เรื่องนี้แน่
แล้วพอนวดเสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะ
มันแกล้งมองไม่เห็นใช่ปะ
โอเค เราก็เล่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นวดเสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำ นวดนวดแล้วก็แตะแตะ ตอนนี้อยากกำลังดูหนังอยู่ มีเสียงอะไรก็ขอโทษนะ เห็นภาพตรงนั้นปะ เรามาปิดแสงอะ มันแสงส่อง มา
พอจะเห็นผู้หญิงหน้าตาดีๆที่เขาเพิ่งทะเลาะกับสามีผ่านมาแถวนี้บ้างหรือเปล่า
หอม สุกุปุสึ
บอกให้ผมมาแถวเนี้ย
หอมที่อาบน้ำเนี้ย มา นวดเสร็จแล้ว แล้วถ้ามันยืดบางกว่านี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะ โอเค ใกล้ได้แล้วนะ สูตรนี้นิ่ม นิ่มจริงนิ่ม หอมด้วย โอเค ไปก่อนนะคะ กับสูตรสลามนิ่ม ยืด โอ้ my god บาย